สวัสดีครับ Fan United News ครับทางช่อง YouTube Fantasy 800 ทุกท่านยังอยู่กับเปเรมี่เหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับแฟนผีก็ได้เฮอีกแล้วครับ แม้ว่าจะต้องลุ้นกันระทึกหืดจับนะครับ ก็เอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้ 2-1 นะครับ ก็มีเรื่องราวให้พูดถึงมากมาย โดยเฉพาะประเด็นของ กาเซมิโร่กับใบแดงที่เขาได้รับนะครับ ก็เป็นจังหวะ ที่ชนวนปัญหาอันโตนี่มีปัญหากระทบกระทั่งกับเจฟฟรีย์ชลุป ซึ่งเหมือนแอบแถมนอกเกมกระแทกอันโตนี่กิ้งลงไปที่ข้างสนามอันโตนี่ก็ฮึดฮัดลุกเข้ามาจะเอาเรื่อง จากจุดเริ่มตรงนั้นนักเตะพาเลซและยูไนเต็ดเนี่ยกรูเข้าหากัน ก็มี ช็อตอย่างจอร์แดนอายิวกับเฟสที่มีเหมือนมือป่ายแต่ VAR ไปจับจ้อง กาเซมิโร่ที่ เอามือไปจับคอวิลฮิลแล้วก็กลายเป็นมุมมองที่เขาดูว่าแรงกว่าเหตุ แล้วก็ผู้ตัดสินอันเดไมเนอร์ไป เช็คภาพที่จอข้างสนาม แล้วก็เดินกลับมาแจกใบแดงให้กับกาเซมิโร่นะครับ ก็เอริค เทนฮากนี่ไม่พอใจเลยบอกว่ามาตรฐานอยู่ตรงไหนวะ เกมที่เพิ่งเจอกันที่เซลเฮิร์ตพาร์คมาเตต้าศอกใส่ลิซานโดมาร์ติเนส VAR เงียบกริบไม่ได้มีการมาตรวจสอบ เกี่ยวกับการตัดสินที่ผู้ตัดสินปล่อยเลยไปแต่เกมนี้ คู่กรณีอันโตนี่กับชลุปโดนเหลืองไปแล้ว นักเตะหลายๆคนเนี่ย กาเซมิโร่โอเคเขายอมรับว่าล้ำเส้นจริงกับกฎกติกาที่เขาวางไว้แต่ในวงล้อมนั้นน่ะมันมีนักเตะอีกหลายคนมันก็ล้ำเส้นน่ะ ถ้าวัดด้วยมาตรฐานเดียวกันเนี่ยก็ต้องแจกแดงกันหมดอ่ะใครที่ทำตัวล้ำเส้นในเมื่อโดนไปแล้วไอ้เรื่องอุทธรณ์ผมว่าไม่น่าอุทธรณ์เพราะว่ามันจะเสียมากกว่าจะได้มีโอกาสจะโดนเพิ่มด้วยนะครับกาเซมิโร่จะติดโทษแบน3นัดนะครับก็มีเกม The War of Roses หรือว่าสงครามกุหลาบกับลีดยูไนเต็ดวันพุธหน้าเนี่ยครับที่จะถึงนี้นะครับเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วก็วันอาทิตย์ไปเยือนเอลแลนด์โรด2นัดนะครับแล้วก็มีสัปดาห์อาทิตย์ที่ 19 จะเล่นกับเลสเตอร์เดย์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนี่คือ3เกมที่กาเซมิโร่จะหมดสิทธิ์ช่วยปีศาจแดง มันก็ทำให้ออปชั่นในแดนกลางที่มันน้อยอยู่แล้วเนี่ย ยิ่งจำกัดไปกันใหญ่เท่ากับว่าจะเหลือเฟส นะครับที่เป็นตัวหลัก สำหรับเกมนี้เพียงลำพังเลยตำแหน่งที่จะเป็น partner ของเฟสเนี่ยจะทำอย่างไรได้เมื่อกาเซมิโร่แบนคือเซดิเซนนี่ก็เจ็บยาว3เดือนใช่ไหมครับแล้วก็มี สกอตแม็กโทมิเนตรงนี้ก็ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับมักเซล ซาบิเซอร์ นักเตะตัวใหม่ หลายคนเรียกว่าจอห์นนี่เดป ออร์แลนโดบูม หรือคุณพี่เทียรี่เมฆวัฒนานะครับตำนานแห่งคาราบาว นะก็แล้วแต่จะมองกัน ก็ต้องก้าวมาเป็น option เบอร์ต้นๆแล้วนะครับเพราะว่าเกมกับพาเลซในช่วงท้ายก็ถูกส่งลงมาเป็นสำรอง ก็ทำให้เห็นถึงสัญญาณที่ดีหลายช็อตนะครับ ก็น่าจะเป็น option แรกแหละ ในการที่จะเล่นคู่กับเฟปสำหรับในตำแหน่งแต่ห้องเครื่องตามระบบ 4-2-3-1 ที่เป็นรากฐานสำคัญ ของยูไนเต็ดในยุคของเอริค เทนฮากซึ่งเทนฮากก็พอใจกับฟอร์มของซาบิเซอร์ที่ประเดิมสนาม แล้วก็ มีความเข้าใจในเกมกับฟุตบอล รู้ว่าจะต้องเล่นเกมป้องกันอย่างไร และที่แน่ๆเนี่ยมันเหมือนว่า ซ้อมได้ดี แล้วก็พอเทนฮากบอกอะไรแล้วมันคลิกก็เป็น option แรก ส่วนตัวรองๆมาการดันวิกตอร์ ลินเลิฟอาจจะโดน นำมาใช้ในสนามซ้อม ก็ต้องรอดูว่าจะ work แล้วก็คนอื่นๆ ถ้ามันจะต้องมีนอกเหนือจากนี้ก็รอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับก็ไม่ต้องไปอะไรกันมาก แบนก็คือแบน3นัดที่กาเซมิโร่หายไปเนี่ยโอเคมันส่งผลกระทบต่อแมนยูไนเต็ดแน่นอนหลังพอเขาโดนไล่ออกไปเนี่ยก็สังเกตได้ชัดเจนในพาเลซนี่ย่ามใจเลยนอกจากมีกาเซมิโร่แล้วยังเหลือตัวเล่นมากกว่าก็ขย่มใส่ยังดีที่รอดแล้วก็ชนะมาได้ครับก็ทำให้ยูไนเต็ดเก็บชัย 13 นัดรวด ในโอลด์แทฟฟอร์ดทุกรายการนะครับสถิตินี้มีโอกาสยืดต่อไป สำหรับเกมที่จะเจอกับลีดช่วงกลางสัปดาห์นะครับแต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่ง3 นัดที่ กาเซมิโร่ติดแบนไปก็ถือว่า ให้เขาพักไปสำหรับเกมในประเทศ ก็สามารถลงบู๊ได้เต็มๆกับเกมยูฟ่ายูโรปาลีกที่จะเจอกับบาร์เซโลนาซึ่งมันแทรกอยู่ ระหว่าง2เกม ที่เจอกับลีดกับเลสเตอร์เนี่ยมันจะคั่นกันอยู่ก็ให้เขาพัก บอลพรีเมียร์ลีกแล้วไปลุยเกมยุโรปกันนะครับนั่นคือภาพรวมแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจาก กาเซมิโร่โดนใบแดงเส้นชนะเหนือคริสตัลพาเลซครับผม